ท่านผู้ชมฮะชวนท่านผู้ชมไปช้อปปิ้งดีกว่าสำหรับใครที่ชอบไปเดินงานช้อปปิ้งกันที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะแถลงข่าวกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับงานนี้ครับ OTOP Midyear 2025 นี่เตรียมจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีเมื่อวานทีมข่าวของเราก็ไปร่วมในงานแถลงข่าวนะฮะก็บอกว่าโอ้ไปฟังไฮไลท์ในการจัดงานปีนี้เนี่ยก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ทุกปีเลยและปีนี้ได้พี่เอสุปชัยนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบโอ้ต้นแบบของการขายของแล้วนะฮะพี่เอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาในงานด้วยนะฮะคือพี่เอก็บอกว่า เดี๋ยวมีบูธไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดินช็อปให้ฉ่ำเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ใส่ผ้าไทยมาด้วยนะครับพี่เอบอกเลยนะฮะว่าไม่ว่ายังไงต้องมาให้ได้จัดวันไหนเวลาไหนนะครับท่านผู้ชมฮะมาดูกันหน่อยครับท่านผู้ชม 7-15 มิถุนายน 68 นะครับ ก็เริ่มสัปดาห์หน้าแล้ว
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะครับที่ Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีและตอนนี้ท่านผู้ชมคือช่วงนี้มีงานไทเฟกอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคนไปง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายที่วิ่งเข้าไปในเมืองทองเปิดแล้วนะท่านผู้ชม
ค่ะ
และเปิดให้นั่งฟรีอยู่ด้วยแล้วมันคาบเกี่ยวที่เขาให้นั่งฟรี ในช่วงของงานไทเฟกแล้วก็งาน OTOP ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญไปได้เลยคราวนี้ไปแบบ
ค่ะ ไม่ต้องหาที่จอด
เนี่ยแหละวุ่นวายสุดๆไอ้ตรง
ตัดปัญหาเรื่องที่จอดไปเลยนะคะ
เนาะ ไปได้เลยนะสำหรับงาน
ค่ะ
OTOP Midyear ของดีจาก 77 จังหวัดทั่วไทยของกินของใช้ของแต่งบ้านเสื้อผ้าสปาสมุนไพรมีเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมฮะเขาจะมีแบบโซนไฮไลท์ด้วยนะ
ค่ะ
OTOP ไทยสู่โลกออนไลน์อันนี้ก็จะเทรนด์ค้าขายยุคดิจิทัลนะครับถ้าสำหรับใครกำลังจะมองหาอุ้ยผ้าไทยใส่แล้วสวยจังเลยไปเดินเลยฮะ
ค่ะ
นะฮะดีไซน์ใหม่ๆเพียบนะฮะ OTOP ชวนชิมโอ้โหของอร่อย
<chuckles>
นะฮะหรือว่าชอบแบบสินค้าสปานะ
อื้อฮือ
โอท็อป ผู้ผลิตมาขายเองเนี่ยเชิญเลยนะฮะ
คุณเป้แย่แล้วกระเป๋าตังค์ในมือสั่น
ทำไมอ่ะ สั่นเลยใช่ไหม
อยากจะไปแล้วเนี่ยมันเต้นแล้วเนี่ย
มา ไปเลยนะฮะมีของอีกเพียบเลยนี่แค่ตัวอย่างบางส่วนนะที่เอามาโชว์ในงานแถลงข่าวนะฮะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอาหารเครื่องดื่มของใช้ของตกแต่งสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะฮะก็เรียกว่ามีครบเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นเสน่ห์แบบไทยๆสินค้า
<chuckles> ค่ะ
OTOP ของเรานะครับเดี๋ยวฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีที่ไปร่วมในงานแถลงข่าวด้วยนะครับ
ในปีนี้นะคะเรามีการผนึกกำลังทั้งภาครัฐภาคเอกชนหลาย ๆ หน่วยงานด้วยกันนะคะมาทำให้งานมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนอกจากการที่เรามีการจัดแสดงสินค้านะคะเป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของอาหารนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะนำอาหารที่ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็ขายดีด้วยนำมารวมกันที่นี่ทั้ง 76 จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยค่ะแล้วก็ยังมีการ ช่วยนะคะหาช่องทางการตลาดใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการสินค้า OTOP ของประเทศไทยเราก็ในครั้งนี้ก็อยากที่จะเชิญชวนทุกๆคนให้ได้มาร่วมรับชมสินค้ากันเรารวมสินค้าที่มีคุณภาพไว้อยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็เรายังมองตลาดในเรื่องของการต่างประเทศนะคะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะให้ได้มาเลือกซื้อสินค้าของคนไทยด้วยค่ะคาดว่าผลประกอบการที่จะได้รับนะคะไม่ต่ำกว่า600ล้านบาทค่ะซึ่งคิดว่าสามารถทำได้ถ้าหากว่าเราได้เทียบจากปีอื่นๆที่ผ่านมาแล้วนะคะสินค้าของเราก็ต้องเรียนว่าเรามีการเตรียมพร้อมนะคะในเรื่องของคุณภาพนะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่จะทำให้นำออกเสนอสู่ผู้ซื้อต่อไปในอนาคตค่ะ
จริงๆอันดับแรกพี่เอก็เป็นกระบอกเสียงที่สำคัญเพราะว่าตอนนี้พี่เอก็ขายของออนไลน์ตลอดนะคะพี่เอก็จะพาคนที่อยู่ในองค์กรของพี่เอนะคะที่เป็นกระบอกเสียงและที่สำคัญนะครับเราจะเข้าใจเขาเข้าใจเราอะค่ะเพราะเหมือนพี่เอก็เป็นคนที่เกิดในต่างจังหวัดเราก็เลยเข้าใจว่าชาวบ้านที่มาวันนี้เขาต้องการอะไรไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าซีเรียสในการใช้เงินแต่ให้อยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขในการใช้เงินเพราะว่าเงินที่เราใช้ในวันนั้นนะคะได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้กับชาวบ้านต่างจังหวัดเงินจะได้กระจายไปทั่วประเทศอย่างเนี้ยค่ะมันจะให้เห็นรอยยิ้มของคนต่างจังหวัดคนต่างตำบลอย่างเนี้ยค่ะตอนแรกน้องอิ่มเชิญไปเดินอยากให้ไปเดินทุกวันเดี๋ยวพี่เอว่างวันไหนจะไปเดินให้ครบทุกวันนะคะน้องอิ่มขา
ขอบคุณมากค่ะ
อาจจะไม่ครบทั้งครบทุกวันแต่จะไปให้มากที่สุดนะคะสัญญานะคะพี่สยามและทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
ดีมากค่ะ